สวัสดีครับผม อุ้ยจุดอุ้ยถุยไม่ใช่ สวัสดีครับผม วิ่งลิ้นพัน สวัสดีครับผม ลิ้นพันเหมือนเดิมโอเคพูดช้าๆสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องของผมนะครับ บักคำวินหลังจากที่หายไปกับช่อง YouTube นานจัดๆนานมากๆ ถึงขั้นนานที่สุด ละมั้งนะ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Melon Playground เป็นเกมเดียวที่จำชื่อได้และอาจจะเป็นเกมสุดท้าย <laughs> วันนี้เราก็มา ทำการรีวิวเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz นะครับผม USS Nimitz ของประเทศสหรัฐอเมริกา <laughs> โอ้โห ไปได้มาจากไอเกม Mobile Warship จากคลิปที่แล้วนั่นแหละ อันนั้นก็มีไอเรือ USS Nimitz อยู่ก็เลยเอามาทำใน เกม Melon Playground ไม่รู้ว่าสวย ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า แต่ก็ทำดีที่สุดแล้ว <laughs> ดีนะไม่ใช่ไอเรือบรรทุกเครื่องบินรัสเซีย tier 2นะ tier 2อันนั้นของ tier 2ราคา 4,750,000 ใช่ไหมวะจะไม่ได้ช่างมัน หรือว่า 4,700,000 ช่างมัน เดี๋ยวคลิปหน้าก็ ทำอะไรมั่วๆตัวๆไป <laughs> หาเกมอื่นมารีวิว <laughs> ช่องเรานี่ชอบหาเกมอื่นมารีวิว ไม่เคยเล่นเกมเดียว <laughs> ต้องหาเกมหลายๆเกม <laughs> ช่องคนอื่นเขาเล่นแค่ Roblox อย่างเงี้ย ช่องคนอื่นเขายังเล่นแค่ Roblox กระจกแตก โอเคไม่เป็นไรยังไงอย่างน้อยเราก็ save ไว้ โอเค โอเค USS Nimitz ต่อ แล้วก็จะมีห้องคนขับหนึ่งห้อง มีคนอยู่แค่คนเดียวทั้งลำ <laughs> ถุยไม่ใช่ โอ้ อีผี ไปทั้งลำมีอยู่แค่คนเดียวถุย ก็จะมีอีกประมาณ3คนที่ ผมไม่ได้เซฟเอาไว้เพราะเนื่องจากขี้เกียจ มานั่งสร้างเองดีกว่า แต่ก็ช่างมัน <coughs> ป่าเดี๋ยวเราจะโชว์ความสามารถของไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ปล่อยเครื่องบินได้แค่อย่างเดียว ถ้าหากว่าทุกคนเคยเล่น Mobile Warship แล้วซื้อไอ้เรือ USS Nimitz ไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันปล่อยเครื่องบินได้แค่นั้น เดี๋ยวก่อน เอ้ยเวรกรรม โอเค ดีนะไม่เวร อุ้ยชุบ อุ้ยอีผี จบก่อน ผิดคิดผิดชีวิตเปลี่ยน USS นิมิตมานี่ โอเค อัญเชิญเรือบรรทุกเครื่องบิน USS นิมิตมาแล้ว ในเมื่ออัญเชิญมาแล้วงั้นก็รีบๆ โอเคมา ปล่อยเครื่องบินได้ เอาเฮ้ยเวรกรรมเวรกรรม no no เวรกรรม no เวรกรรม โอเค อย่างแรกเราก็จะต้องปล่อย ให้เธอไปกับเขาทั้งที่ตัวเองนั้นรักเขามาก เอ๊บาลาจัดจัด โอเค เราจะต้องทำให้ทุกอย่างในเรือ อันนี้ระเบิดไม่ต้องทำให้มันลอย เอาแรงโน้มถ่วงกลับคืนมาให้โลก โอเค เปิดสวิตช์ชุบ follow ติดตามเข้าไป เบาราจัดจัด โอเคเดี๋ยวก่อน เสกเรืองูๆมาหนึ่งลำก่อน เรืองูๆเรืองูๆใช่ไหม เรืองูๆงั้นก็ต้องเอาเป็น อันนี้ละกันเรือ US Missouri ชุบโอเค ฟิว เครื่องบินทิ้ง อันนี้เป็นแบบเครื่องบินทิ้งระเบิดไม่รู้เป็นเครื่องบินรุ่นอะไรเหมือนกันสร้างมาเล่นๆ <laughs> โอเค เตรียมทิ้ง ทิ้งได้ฟิว <laughs> ก็ชนอยู่ดีนี่หว่า เรือ เครื่องบินโคตรกระจอก ปั๊ม อือชึบเดี๋ยวรีกระสุนก่อนรีกระสุนโชคดีนะเซฟกระสุนปืนมันเอาไว้ ชึบโอเค อ้ายโอเค เติมกระสุน ปั๊ม ทำลายไม้ได้ ปั๊มเรือจมแล้ว ไอเครื่องบินลำนี้มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือ <laughs> เครื่องบินมันชอบไหม้อ่ะ เนี่ยดูดิมันไหม้ไปหนึ่งอันละสวิตนะ มาถึงสวิต โอเคเดี๋ยวก่อน นี่มิสซูรี่จมสู่ท้องทะเล <laughs> โคตรกระจอก ขอโทษ ขอโทษคนสหรัฐฉันไม่มีเจตนา ฉันไม่มีเจตนาว่าร้ายนายว่านายกาก จริงๆฉันจะเอาญี่ปุ่นก็ได้แต่เดี๋ยวญี่ปุ่นทิ้งนิวเคลียร์อีกอันนี้สหรัฐยิ่งน่ากลัว ไป ชุด เอ้บารัตชุดชุด สร้างระบบไว้ดีหมดแล้วนะ ไอเครื่องบินเนี่ย ที่เหลือคือมันจะดีตามที่เราตั้งค่าไว้หรือเปล่า โอเค เอาไอ้ทิ้งระเบิดออก บารัตจุดจุด ดูความเท่ดิ มันเท่นะ มันเท่อยู่ ปริญญา ปั๊มยังไม่ได้ทิ้งเลยโอ้ยเพ ลืมหมด ฟิว โอเคเอาไป นี่รถคา24รถคันแรก ตั้งแต่มันเซฟได้ แล้วก็อันนี้เป็นเรือ อันนี้ก็รถบรรทุก อันนี้เป็นเครื่องบินลำแรก ชึบ โอเค โถ่เอ้ย โอเค ได้แล้ว เครื่องบิน ไป ใจ เดี๋ยวก่อน โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เราจะมาจำลองสถานการณ์กัน โอเค เลยเป็นทางของด่านนี้ เอา airport ของเรามา ไป มาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ดูก่อน ได้ปรับเปล่า โอเค สวย เอียงวะ เนี่ย อีผี ไป เดี๋ยวก่อนขอ โอเค เตรียมการพร้อม อุ้ยผี ไม่ทัน ปั๊ม เอาเฮ้ย อย่าบอกนะว่า ลืมกดอัด อีผี โอเค ขอเวลาไปเตรียมการใหม่แป๊บ ไปดูได้ โอ้โห กว่าจะได้ ไปชึบโอเค เดี๋ยวก่อน เตรียมทิ้ง ชึบโอเค ไป ฟิว ซีบีบี ไปดูกันมันจะทิ้งลงตรงไหนโอ้ยทิ้งลงปล่องควันพอดี ชึบชึบโอเคทำให้มันโล่งไว้ วางเปล่ามันวางเปล่า โอเคเราจะต้องทำให้มันวางเปล่า มันจะได้โดนพื้นไม้โดนพื้นไม้โดนพื้นไม้ ปั๊ม ไม่ระเบิดไอ้ถุย ปั๊ม เบิ่มไป ทีนี้ ชึบ เมียว จมสู่ท้องทะเล ให้ทายว่าเรือบนไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินเรือรบลำนี้เป็นเรือของประเทศไหน ใบให้อย่างหนึ่งโดนฝูงเครื่องบินจม มันก็ไม่แนวโดนฝูงเครื่องบินหรอกมันก็มีผลงานของเรือรบอยู่บ้าง แต่มันก็แค่น้อย โหดสัตว์ อุ๊ย อีพี ใครโทรมา โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วก็หลุด อีผีเอ้ย